เราจะมาดูดวงบุคคลที่เกิดในวันอังคาร โดยพื้นฐานดวงคนที่เกิดในวันอังคารนั้นนะครับ เมื่อก้าวเข้าสู่ปีมะเส็งแล้วเนี่ยต้องบอกว่าคนวันอังคารจะเหนื่อยกับการทำงานและต้องบู๊ลุยนะครับ ออกรบกับสิ่งที่เรียกว่างานที่ค่อนข้างหนักหนาสาหัสเลยพอสมควร ดังนั้น คนวันอังคารนะครับ ปีนี้ต้องบอกว่า เป็นช่วงเวลาของการต่อสู้ดิ้นรนโดยเฉพาะเรื่องการ งานอาชีพ การลงทุนการทำมาหากิน การใช้ชีวิตในเรื่องด้าน ธุรกิจการเงินการงานต่างๆเนี่ยยังเป็นภาระที่หนักหนาสาหัสสำหรับบุคคลที่เกิดในวันอังคารอยู่เสมอ ดังนั้นไปดูครับว่าไพ่พรหมญาณจะแนะนำอะไรคุณครับ หลังจากปีใหม่ไทยไปแล้วคนวันอังคารควรจะต้องทำอะไรนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับ ขึ้นไพ่พระอรุณเทพบุตร หมายถึงการมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนั้น ก็ขอให้คุณมีพละกำลังกาย เตรียมกำลังสมองกำลังใจ แล้วก็ สิ่งที่เรียกว่าความมุ่งมั่นตั้งใจนี่แหละจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ไพ่ใบนี้นะครับส่งผลดีในแง่ของการการต่อสู้การดิ้นรนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตสูง แต่ค่อนข้างเหนื่อยและต้องทำอยู่คนเดียว นางสีดานะคนวันอังคารเองโดยพื้นฐานเป็นคนที่บู๊ลุยและทำอะไรต่างๆเนี่ยด้วยตัวเองอยู่เสมออยู่แล้ว ดังนั้นนะครับปีนี้ถึงแม้จะเหนื่อยแต่ความสำเร็จในระยะอันใกล้ ในอนาคตอันใกล้ ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างสิ่งที่คุณตั้งใจไว้อยู่เสมอ แต่สำคัญปีนี้คนวันอังคารผมแนะนำอย่างหนึ่งนะว่า หมั่นทำบุญทำทาน สร้างบุญสร้างกุศลรักษาศีลภาวนา พอไพ่พญายมราชนั้นถ้าคุณทำดีย่อมได้ดี หากทำชั่วคิดไม่ดีทำไม่ดี ก็จะนำพามาซึ่งความ ล้มเหลวหรือชีวิตที่มีปัญหาค่อนข้างหนัก ดังนั้นไพ่สามใบขึ้นนะครับ จะบอกคุณอย่างนี้ครับว่าคนที่เกิดในวันอังคารในปีมะเส็งนะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดคือเรื่องของอารมณ์ การกระทำความใจร้อน การกระทำที่ผิด เป็นเรื่องผิดกฎหมายผิดศีลธรรมเป็นเรื่องที่ต้องหลีกเลี่ยง การทะเลาะเบาะแว้งการสร้างปัญหา หรือแม้แต่การนำพามาซึ่งความทุกข์กายทุกข์ใจเนี่ยเป็นเรื่องที่คนวันอังคารต้องหลีกเลี่ยง นั่นก็หมายความว่าปีนี้ขอให้อยู่ในศีลในธรรมตั้งมั่นในคุณงามความดี สิ่งที่คุณฝ่าฟันและก็ปรารถนาจะให้ประสบความสำเร็จ ก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจและมุ่งหมายไว้ทันทีครับ นี่คือดวงคนที่เกิดในวันอังคาร